นี่ค่ะ ปลาร้าที่แม่ปังล้างและแช่น้ำไว้แล้วนะคะ เพื่อแช่เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันเค็มเนี่ย ดูเนื้อเขาแน่นเลยนะคะ เนี่ย แล้วที่เป็นชิ้นก็มีนะคะ เนี่ย เดี๋ยวแม่ปังจะทอดออกมาให้ดู จะทอดขายด้วยเผื่อจะมีคนสั่งนะคะ เนี่ย ถ้าใครสั่งมาก็จะทอดขายให้นะคะ เครื่องเคียงเขาก็จะมีพริกแห้ง มีตะไคร้ มีใบมะกรูด มีกระเทียม แล้วก็มีหอม ก็มีแป้งทอดกรอบแค่นั้นนะคะก่อนอื่นเรามาไอ้นี่ก่อนเลยนะคะ มาทอดเครื่องพวกนี้ก่อนนะคะ มันจะได้เราใช้น้ำมันที่ทอดพวกนี้ มันจะได้หอมค่ะ เวลาเรามาทอดไอ้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวมาดูตามขั้นตอนเลยนะคะ เครื่องก่อน ไม่ต้องใช้เยอะ ทอดหอมก่อนนะคะ ทอดเครื่องก่อน บางคนทอดไม่เป็นมันก็เนื้อปลาร้าไม่กรอบนะคะ บางทีก็เละ แต่วิธีที่แม่ปังทำเนี่ยไม่เละและหอมด้วย เพราะอะไรเพราะว่า เราเอาหอมเอากระเทียมมาพวกนี้ลงเจียวก่อนนะคะ ทอดเครื่องทุกอย่างให้พร้อมก่อนแล้วค่อยไอเนี้ยนี่นะคะ นี่ค่ะ พูดให้ดีก็คืออาบแป้งให้มัน ทอดใบมะกรูด พอเราทอดอันนี้ทุกอย่างแล้วเราก็เอาปลาลงทอดนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เครื่องที่เราทอดไว้แล้ว เรียบร้อย รอปลาสุกค่ะ ตัวมันใหญ่เอาขึ้นยาก นี่จ้า เห็นไหมคะ ตัวสวยๆ เลย แบบตัวไม่เละ กินได้สบายเลยจ้า แข็งดีจ้า นี่จ้า เดี๋ยวจะเอาไปชิ้นให้ดูนะ เดี๋ยวยกตัวนี้ออก เดี๋ยวจะเอาไปชิ้นให้ดู ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่ปั่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ น่ากินไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ ทอดแบบไม่เละเลยนะจ๊ะ แม่ปังสอนวิธีทำทอดปลาร้าที่ไม่เละนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ